สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้เราเรียนวรรณคดีลำนำกันในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะตอนการเดินทางของพลาย พลายงามนะคะ เรามาดูนะคะว่าความเป็นมาจะเป็นยังไง การอธิบายความหมายของคำก็จะมีคำศัพท์ที่เห็นตัวเล็กๆคือบิตุรงค์นะคะ อ่ะ ดูนะคะนักเรียนรู้จักวรรณคดีไทยเรื่องใดบ้าง ก็รู้จักเรื่องนี้นะคะอ่ารู้จักเรื่องขุนช้างขุนแผนหรือเปล่า นี่นะคะ นี่นะคะรู้จักเรื่องขุนช้างขุนแผน หรือไม่ ต่อนะคะอ่ามีรูปประกอบนักเรียนรู้จักตัวละครตัวใดบ้างในเรื่องขุนช้างขุนแผน อ่ะก็จะเราจะดูไปทีละคนนะคะ คนแรกเลย ก็คือขุนช้างอันนี้นะคะขุนช้าง อันนี้คือขุนช้างคนต่อมาคือ ขุนแผน แล้วก็อันนี้คือ นางพิมพิลาไลยหรือนางวันทอง อันนี้ก็คือพลายงามนั่นเอง ส่วนคนนี้ก็คือคุณย่าทองประสีนะคะ ที่พลายงามจะไปอาศัยอยู่ด้วยนะคะอันนี้คือคุณย่าทองประสี อันนี้เป็นภาพวาดเก่านะคะ ต่อไป นักเรียนคิดว่าระหว่างขุนช้างกับขุนแผนใครเป็นตัวเอกของเรื่อง คิดไปก่อนนะคะเดี๋ยวจบการนำเสนอแล้วเราค่อยตอบ อ่านักเรียนคิดว่าทำไมจึงตั้งชื่อวรรณคดีเรื่องนี้ว่าขุนช้างขุนแผน นะคะมีคำถาม ทั้งหมดกี่คำถามแล้วล่ะ คำถามแรกเลยคือรู้จักวรรณคดีเรื่องนี้ไหมรู้จักตัวละครอะไรไหม ก็แนะนำกันไปแล้วนะคะเออตัวละครเอก ใครเป็นตัวเอกของเรื่อง แล้วก็ทำไมถึงตั้งชื่อว่าขุนช้างขุนแผนนะคะ เดี๋ยวตอนจบแล้วเรามาสรุปกัน อ่ะ จุดประสงค์ที่เรียนเรื่องนี้ก็คือ บอกหลักการอธิบายความหมายของคำหรือข้อความได้ อธิบายความหมายของศัพท์ในบทเรียนเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามได้ เห็นคุณค่าของคำศัพท์ในบทเรียนเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงามนะคะเอาละ นักเรียนพร้อมที่จะจดแล้วใช่ไหมคะ มีอยู่สามคำด้วยกัน ซึ่งในหนังสือเรียน ในหนังสือเรียนคำแรกไม่มีนะคะครูลองเปิดดูแล้วเรียนลงมือจดเลยค่ะ คำแรกนะคะที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ จดเลยนะคะ คำที่สามมีแต่ก็จดไปด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคำเหล่านี้มีความหมายอย่างไร และนักเรียนจะเข้าใจหรือเปล่า ให้เวลาจดหนึ่งนาทีนะคะ คำแรก ตัวสี น้ำเงิน ตัวที่สองตัวสีเหลืองเข้มๆตัวที่สามตัวออก เขียวนะคะเขียวเข้ม เดี๋ยวเรามาดูคำอ่านกันนะตอนนี้ยังไม่บอกว่าอ่านว่าอะไร จด จดเฉพาะคำที่ครูบอกก่อนนะคะคำถามไม่ต้องจด อ่าผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะคะคิดว่าเสร็จแล้วนะคะ ถ้าไม่เสร็จก็ดูคลิปย้อนนะคะ อ่าถ้าอยากรู้ความหมายที่ถูกต้องแล้วก็อ่านคำได้ถูกต้อง เรียนสามารถสืบค้นข้อมูลได้จากที่ไหนอ่ะครูจะแนะนำนะคะ ถ้าเราอยากรู้ ความหมายที่ถูกต้องหรืออ่านคำได้ถูกต้อง เราสามารถสืบค้นข้อมูลได้จากพจนานุกรมค่ะ เล่มนี้เป็นพจนานุกรมเล่มใหญ่นะคะ ซึ่งมีคำอยู่มากมาย นะคะอ่ามาดูเลยค่ะ คำนี้ อ่านว่ากรรมชวาท นะคะเน้นจดทั้ง คำศัพท์คำอ่านแล้วก็คำแปล นะคะ กรรมชวาท แปลว่าลมที่เกิดในครรภ์เวลาคลอดบุตร ต่อนะคะไม่ทันดูคลิปย้อนได้ ต่อไปคำนี้ เป็นคำวิเศษแปลว่ากำลังน่ารักใคร่กำลังน่ายินดี อ่าแต่ไม่ได้บอกคำอ่าน อ่านว่าซามสวาทนะคะดอเด็กเป็นตัวสะกดดอเด็กสระอินี่แหละค่ะ เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กด อ่านว่าซามสวาทนะคะคำว่าซาม เป็น คำควบกล้ำไม่แท้ ทอกับรอออกเสียงเป็นซอ อ่านว่าซามสวาทนะคะเป็นคำวิเศษ ต่อไป ขัดเขมร ขัดเขมรคือ ดึงชายผ้าที่โจงกระเบนอยู่ให้สูงร่นขึ้นไปเหนือเข่า นะคะในในหนังสือเรียนก็มีนะคะอยู่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบงั้นจดไปก่อนนะคะแล้วค่อยไปดูในหนังสือเรียนอีกทีนึง คำนี้อ่านว่าขัดเขมรนะคะอ่า อ่าทีนี้มาดูคำศัพท์ต่อไป ไม่มีคำอ่านให้นะคะนี่ต้องค้นแล้วแหละ อ่านว่าอลหม่านนะคะอลหม่าน อลหม่านแปลว่าชุลมุนวุ่นวายแตกตื่น คุณลองเปิดหนังสือเรียนดูซิว่ามีคำนี้ไหม อลหม่านนะคะออ่างอยู่ท้ายๆเล่มเลย ไม่รู้จะมีไหม โอ้ไม่มีอีกแล้วค่ะ มีคำอื่น จดเลยนะคะในหนังสือเรียนไม่มี อลหม่านแปลว่าชุลมุนวุ่นวายแตกตื่น อ่ะต่อไประหกระเหิน ระหกระเหินคือดั้นด้นไปด้วยความลำบาก น่าจะเป็นพลายงามอะค่ะต้องเดิน ทางจากบ้านของ ขุนช้างไปบ้านคุณย่าทองประศรี นะคะต้องเดินทางผ่าน ผ่านป่านะคะก็ต้องระหกระเหิน ก็คือดั้นด้นไปด้วยความลำบาก ต่อไปกำราบค่ะอันนี้อ่านว่ากำราบ กำลังหาอยู่นะคะว่ามันจะมีไหม ก็ไม่มีอีกนะคะในหนังสือ กำราบแปลว่าทำให้เข็ดหลาบทำให้กลัว ต่อไปสำเนียกสำเนียกแปลว่าฟัง คอยเอาใจใส่กำหนดจดจำ นะคะต่อไปวิโยค วิโยคแปลว่าการจากไปการพลัดพราก ต่อไปกระเมน กระเมนก็คือเกิดอาการที่กล้ามเนื้อกระตุกเต้นเบาๆ ถือเป็นนิมิตร้ายหรือดีก็ได้ บางทีเราก็ใช้คำว่าเขม่นนะคะ อ่า กระเมนหรือเขม่นก็เรียกนะคะ คำนี้มีอยู่ในหนังสือเรียน ต่อไปคลาใคร คลาใครเป็นคำที่ใช้ใน คำประพันธ์นะคะแปลว่าเดินไปเคลื่อนไป อ่าต่อไปลูกประลำ ลูกประลำคือเครื่องประดับข้อมือ ลูกกลมๆหรือเหลี่ยมสลักเป็นลวดลาย เป็นเครื่องประดับนะคะ ต่อไปคำว่าวิบากกรรม แปลว่าผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วซึ่งทำไว้แต่อดีต เราเรียกว่าวิบากกรรม ต่อไปปุถุชน ปุถุชน หมายถึง คนที่ยังมีกิเลสหนา นะคะ หรือสามัญชนนั่นเอง ในหนังสือเรียนก็ไม่มีนะคะ อ่าอย่าลืมตามจดนะคะ อ่าทีนี้ ให้นักเรียนค้นหาคำศัพท์ จากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม พร้อมทั้งบอกความหมายให้ถูกต้องนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เป็นตารางแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาดูกิจกรรมนะคะ